อีกหนึ่งคดีอาชญากรรมที่สะเทือนขวัญที่สุดในประวัติศาสตร์อาชญากรรมของประเทศญี่ปุ่น เกิดเหตุการณ์สุดสะเทือนขวัญขึ้นในบ้านที่เงียบสงบ เมื่อครอบครัวทั้งสี่คนหายตัวปริศนา และร่างของพวกเขาถูกพบพร้อมกันในอ่าวแห่งหนึ่ง โศกนาฏกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร มารับฟังเรื่องราวเรื่องนี้ไปพร้อมกันที่ช่อง The Old Story ช่องนี้มีเรื่องเล่า ย้อนกลับไปในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี สองพันสาม เวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาที ในเมืองฟุกุโอกะ ประเทศญี่ปุ่น ที่บ้านของครอบครัวชินจิโร่ มัตสึโมโตะ บ้านของพวกเขาเป็นบ้านสองชั้นที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ โดยในวันนั้นคุณปู่โยชิโตะพ่อของชินจิโร่มาที่บ้านของลูกชายตามปกติแต่หลังจากที่เขากดกริ่งประตูประมาณ สองถึงสาม ครั้งไม่มีใครในบ้านตอบรับ ภายในบ้านเงียบสนิทจนน่าขนลุกซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติมากสำหรับครอบครัวนี้ คุณปู่โยชิโตะได้แต่คิดในใจว่าพวกเขาไม่ได้มีนิสัยชอบนอนตื่นสายนะ หรือว่าพวกเขานอนหลับสบายเกินไปในวันนี้ คุณปู่เขาอาศัยอยู่ใกล้กับบ้านของลูกชาย โดยคุณปู่เขาจะแวะมารับหลานทั้งสองคนก่อนไปโรงเรียนทุกวัน โดยปกติแล้วเวลานี้ลูกสะใภ้ของเขาจะตื่นมาเตรียมอาหารเช้าให้กับครอบครัว แต่วันนี้ไม่มีเสียงใดๆดังออกมาจากภายในบ้านเลย คุณปู่โยชิโตะหยิบกุญแจสำรองออกมาเปิดประตู และเดินเข้าไปภายในบ้าน เขาพบว่าไม่มีใครอยู่ภายในบ้านเลย รถ เมอร์เซเดส-เบนซ์ ของลูกชายก็ไม่อยู่ คุณปู่ได้แต่คิดว่า หรือลูกชายของเขาจะไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วหรือเปล่า แล้วทำไมเขาไม่บอกกับฉันล่ะ คุณปู่โยชิโตะเดินเข้าไปภายในบ้านอย่างช้าๆ เขาพบกับความเงียบอย่างน่าขนลุก เขาสังเกตเห็นว่าห้องนั่งเล่น ห้องน้ำ และห้องนอนอยู่ในสภาพที่มีข้าวของกระจัดกระจาย ซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติ เพราะลูกสะใภ้ของเขาจะรักษาบ้านให้สะอาดและเป็นระเบียบอยู่เสมอ สิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าราวกับว่ามีการต่อสู้กันภายในบ้านอย่างรุนแรง โดยเฉพาะภายในห้องน้ำแม้ว่าห้องน้ำจะดูสะอาด แต่คุณปู่เห็นบางอย่างคล้ายกับคราบสีแดงอยู่ภายในห้องน้ำ คุณปู่โยชิโตะตกใจมาก เขารีบโทรไปที่ทำงานของลูกชาย เพื่อสอบถามที่อยู่ของเขา แต่พนักงานของร้านรับสาย และบอกว่าชินจิโร่ยังไม่มาทำงานที่ร้านเลย คุณปู่โยชิโตะตัดสินใจไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงบ้านของครอบครัวมัตสึโมโตะ เจ้าหน้าที่ทำการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับครอบครัวเป็นอันดับแรกครอบครัวมัตสึโมโตะที่หายไปประกอบด้วยชินจิโร่ มัตสึโมโตะ เขาเป็นนักธุรกิจอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ภรรยาของเขา ชิกะ อายุ สี่สิบ ปี ทั้งคู่มีลูกชายและลูกสาวอายุ สิบเอ็ด ปีและ แปด ปี หลังจากการตรวจสอบเบื้องต้นยืนยันว่าภายในบ้านอยู่ในสภาพที่เหมือนถูกค้นและมีการต่อสู้ เจ้าหน้าที่ตำรวจสงสัยว่ามีการบุกรุก และครอบครัวมัตสึโมโตะอาจจะตกอยู่ในอันตรายที่ร้ายแรงโดยที่หน้าทางเข้าบ้านพวกเขาพบรอยเท้าหลายรอย มีรอยคราบสีแดงอยู่ทั่วบริเวณ และรอยลากยาวจนพื้นเปื้อนเป็นคราบ แม้ว่าคนร้ายจะพยายามทำความสะอาด แต่ก็ยังสามารถสังเกตเห็นรอยสีแดงในห้องนอน และภายในห้องน้ำได้อย่างชัดเจน เจ้าหน้าที่ตำรวจและแพทย์นิติเวชคิดว่าพวกเขาอาจจะได้รับบาดเจ็บสาหัส ปัจจุบันสมาชิกครอบครัวมัตสึโมโตะทั้งสี่คนหายตัวไป บ้านถูกค้น และเงินสดทั้งหมดหายไป รวมถึงรถยนต์ Mercedes-Benz ของครอบครัวก็หายไปด้วย ในตอนนี้ความสำคัญอันดับแรกคือการค้นหาครอบครัวมัตสึโมโตะทั้งสี่คนให้พบ ไม่ว่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิต เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าหากเป็นการฆาตกรรม การค้นหาจะเป็นเรื่องที่ยาก เนื่องจากผู้ก่อเหตุอาจจะกำจัดพวกเขาไปแล้ว ทีมสอบสวนจึงตัดสินใจตามหารถ Mercedes-Benz ที่หายไป และเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการตรวจสอบประวัติของชินจิโร่มัตสึโมโตะอย่างละเอียด ตามรายงานเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าสถานะทางการเงินของชินจิโร่อยู่ในภาวะวิกฤต เนื่องจากชินจิโร่เข้ามาบริหารร้านบาร์บีคิวของพ่อตั้งแต่เขายังเป็นวัยรุ่น ในที่สุดเขาก็สามารถเก็บเงินได้เป็นจำนวนมาก และเขาได้ซื้อบ้านหลังหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดบนถนน ชินจิโร่เขาชอบใช้ชีวิตหรูหรา เขาชื่นชอบรถยนต์มาก เขาซื้อรถหรูอย่าง Mercedes-Benz ในปี สองพันสาม ซึ่งเป็นรถที่ไม่ค่อยมีคนขับในฟุกุโอกะถึงแม้ว่าชินจิโร่จะดูประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง แต่พ่อของเขายังคอยเตือนเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ให้ลูกชายใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่ชินจิโร่ก็ไม่ฟังพ่อของเขาเลย จนกระทั่งมีการระบาดในปศุสัตว์ทำให้ธุรกิจร้านบาร์บีคิวตกต่ำลง ถึงขั้นต้องปิดตัวลงเป็นเวลาหลายเดือน เหตุการณ์นี้ทำให้ชินจิโร่ไม่มีรายได้ ชินจิโร่เขาจึงเปลี่ยนไปเน้นที่ธุรกิจร้านขายเสื้อผ้าที่เขาเปิดมาแล้วถึงสามปี โดยเขาหวังว่าธุรกิจนี้จะช่วยเขาได้ แต่น่าเสียดายที่ธุรกิจแฟชั่นไม่เหมาะกับเขาเท่าไหร่ ทั้งประสบการณ์และการตัดสินใจของเขาไม่ดีนัก เหตุการณ์นี้นำเขาไปสู่การสูญเสียสภาพคล่องทางการเงินครั้งสำคัญ ถึงแม้ว่าเขาจะลงทุนเป็นสองเท่า โดยขยายไปสู่การขายออนไลน์ เขาใช้เงินลงทุนอย่างหนักในสต็อกสินค้า แต่แล้วผลที่ออกมาก็ไม่ดีเท่าที่คาดหวัง ทำให้ตอนนี้ชินจิโร่มีหนี้สินจำนวนมาก ทรัพย์สินของเขาทั้งบ้านและรถถูกจำนองไว้กับธนาคาร นอกเหนือจากผลประกอบการธุรกิจที่ย่ำแย่ ชินจิโร่เขาไม่ต้องการเป็นบุคคลล้มละลาย แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถกู้ยืมจากช่องทางที่ถูกกฎหมายได้อีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงหันไปกู้ยืมเงินนอกระบบ จุดนี้ชินจิโร่เป็นหนี้สูงถึง สิบ ล้านเยน หรือประมาณ สองล้านสองแสนบาท โดยเหลือเวลาชำระหนี้เพียง สอง เดือนเท่านั้นทุกคนรู้ดีว่าเบื้องหลังเงินกู้นอกระบบนี้ คือแก๊งอาชญากรใต้ดิน เมื่อลูกหนี้ไม่สามารถชำระหนี้ พวกเขาสามารถทำอะไรก็ได้แม้กระทั่งทำอันตรายต่อชีวิต ด้วยเหตุนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงไม่ตัดความเป็นไปได้ที่ชินจิโร่เป็นหนี้ก้อนโต เจ้าหน้าที่สอบสวนคิดว่าบางทีในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังของชินจิโร่ เขาอาจจะจบชีวิตครอบครัวของเขาเองทั้งหมด ความคิดเห็นนี้อาจจะดูสมเหตุสมผล แต่พ่อของชินจิโร่ไม่เห็นด้วยกับมุมมองนี้เพราะว่าเขามีเงินออมและยังมีบ้านสองหลังในฟุกุโอกะ และเขายังมีบ้านในชนบทอีกด้วย เขาสามารถช่วยลูกชายของเขาชำระหนี้ทั้งหมดได้ ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีสุดโต่งแบบนั้น อีกเหตุผลหนึ่งก็คือชินจิโร่ขึ้นชื่อว่าเขาเป็นคนรักครอบครัวมาก ไม่มีวันที่เขาจะทำแบบนั้น คุณปู่โยชิโตะเชื่อว่าครอบครัวของลูกชายเขาได้รับอันตรายจากกลุ่มอาชญากร ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีในวันเดียวกัน ทีมสอบสวนได้รับรายงานว่ามีคนงานสองคนที่ทำงานใกล้ท่าเรือฮาโกซากิ เขาเห็นบางอย่างลอยขึ้นอยู่ในทะเล มันดูคลุมเครือ พวกเขาจึงตัดสินใจใช้กล้องส่องทางไกลดู พวกเขาเห็นสิ่งที่น่าตกใจ เมื่อพวกเขาเห็นเท้าของใครบางคนอยู่ในทะเล เจ้าหน้าที่ตำรวจฟุกุโอกะมาถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว ทีมตำรวจไม่ได้พบแค่ร่างร่างเดียว พวกเขาพบถึงสี่คน หลังจากการดำเนินการตามขั้นตอนการระบุตัวตน เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเหยื่อทั้งสี่คนคือสมาชิกครอบครัวมัตสึโมโตะ มาถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่เริ่มทำการชันสูตรเพิ่มเติมสิ่งที่พบทำให้พวกเขาต้องรู้สึกสลดใจอย่างมาก ลูกสาวคนเล็กของครอบครัวมัตสึโมโตะอายุเพียง แปด ปี เจ้าหน้าที่พบรอยบริเวณคอ เธอมีรอยฟกช้ำขนาดใหญ่บนใบหน้า เธอเสียชีวิตด้วยการขาดอากาศหายใจ เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าผู้ก่อเหตุต้องเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรง ทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงส่วนลูกชายวัย สิบเอ็ด ปีของครอบครัวมัตสึโมโตะก็เสียชีวิตด้วยการขาดอากาศหายใจ เจ้าหน้าที่พบรอยฟกช้ำที่แขนและขา ซึ่งร่องรอยที่พบมีลักษณะคล้ายถูกเหยียบ เจ้าหน้าที่สืบสวนสงสัยว่ามีผู้ก่อเหตุมากกว่าหนึ่งคน ชินจิโร่ มัตสึโมโตะถูกโจมตีหลายจุด เขาได้รับบาดเจ็บจากการกระแทกอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่สาเหตุของการเสียชีวิต โดยแพทย์สรุปว่าชินจิโร่ยังมีชีวิตอยู่ก่อนลงทะเล ซึ่งหมายความว่าเขาเสียชีวิตจากการจมน้ำ โดยเขาไม่สามารถหนีจากชะตากรรมอันโหดร้ายครั้งนี้ได้ การเสียชีวิตของชินจิโร่และลูกๆของเขาถือเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่อาจบรรยายเป็นคำพูดได้ แต่การเห็นชิกะผู้เป็นแม่ยิ่งสะเทือนใจขึ้นอีกชิกะในวัย สี่สิบ ปี เธอถูกปกคลุมไปด้วยรอยฟกช้ำสีเข้ม ชิกะเป็นผู้หญิงที่หน้าตาสวยมาก ตอนนี้ครอบครัวไม่สามารถจำใบหน้าของเธอได้ เธอถูกทำร้ายอย่างรุนแรง ยิ่งไปกว่านั้นคือเธอมีรอยบาดแผลจำนวนมากอย่างน้อย สามสิบ รอย ผู้เชี่ยวชาญนิติเวชยืนยันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในขณะที่ชิกะยังมีชีวิตอยู่ ผู้เชี่ยวชาญเปรียบเทียบวิธีการนี้กับวิธีการแบบโบราณของจีนที่เรียกว่าลิงจิ และสาเหตุการเสียชีวิตของชิกะยังระบุว่าเธอเสียชีวิตโดยการจมน้ำ แต่ไม่น่าจะเสียชีวิตในน้ำทะเล ทีมนิติเวชคิดว่าเธออาจเสียชีวิตในอ่างอาบน้ำภายในบ้านของเธอ วิธีการอันโหดร้ายของฆาตกรทำให้ทีมสืบสวนทั้งหมดโกรธเคืองมากทีมสืบสวนเริ่มพิจารณาทฤษฎีที่ว่าครอบครัวมัตสึโมโตะตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มอาชญากร อย่างไรก็ตามทฤษฎีนี้มีความไม่สอดคล้องกันอยู่สองประการ โดยประการแรกกลุ่มอาชญากรให้คุณค่ากับเงินมากกว่า และโดยปกติเขาจะไม่ทำร้ายลูกหนี้ถึงแก่ชีวิต โดยชินจิโร่มัตสึโมโตะเป็นหนี้อยู่สิบล้านเยน เป็นจำนวนเงินที่ไม่น่าจะชำระคืนได้ แต่คุณปู่โยชิโตะพ่อของเขามีเงินมากกว่า เขาสามารถชำระหนี้แทนลูกชายของเขาได้ประการที่สองตามกฎของอาชญากรใต้ดินแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่น โดยทั่วไปห้ามทำร้ายครอบครัวของลูกหนี้ โดยเจ้าหนี้ของชินจิโร่ยืนยันว่าพวกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมอันน่าสยดสยองครั้งนี้ พวกเขาอธิบายให้เจ้าหน้าที่ทราบว่าการทำร้ายครอบครัวมัตสึโมโตะทั้งหมดจะทำให้ไม่มีใครได้รับเงินสิบล้านเยน ดังนั้นเจ้าหน้าที่สืบสวนจึงเริ่มพิจารณาแรงจูงใจอื่นในการก่ออาชญากรรมครั้งนี้ ทีมสืบสวนได้หารือและวิเคราะห์คดีอย่างละเอียด ในที่สุดพวกเขาก็ค้นพบเบาะแสสำคัญ เจ้าหน้าที่สืบสวนพบหลักฐานทางกายภาพจำนวนมาก เจ้าหน้าที่สืบสวนได้เริ่มการสืบโดยอาศัยดัมเบลและกุญแจมือที่พบในที่เกิดเหตุ ครอบครัวมัตสึโมโตะทั้งสี่คนมีกุญแจมือและมีดัมเบลติดอยู่ แต่ด้วยวิธีการมัดที่ไม่แน่นหนาของผู้ก่อเหตุทำให้น้ำหนักบางส่วนหลุดออก หลังจากทำการสืบสวนเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่พบว่ากุญแจมือและดัมเบลทั้งหมดเป็นของเล่นเฉพาะกลุ่ม ซึ่งในฟุกุโอกะไม่มีร้านค้าแบบนี้มากนัก ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนติดตามได้ค่อนข้างง่าย ประการที่สอง ตำรวจพบ ดี เอ็น เอ ในของเหลวสีขาวที่ตัวของชิกะ ซึ่งน่าจะเป็นของผู้ก่อเหตุ พวกเขายังพบร่องรอยจำนวนมากใต้เล็บของชิกะ เจ้าหน้าที่สามารถสรุปได้ว่าชิกะต้องต่อสู้อย่างสุดแรง การวิเคราะห์เผยให้เห็นว่าหลักฐานที่เจอเหล่านี้มีผู้ก่อเหตุทั้งหมดสามคน ประการที่สาม ลายนิ้วมือแปลกปลอมถูกเก็บรวบรวมจากบ้านของครอบครัวมัตสึโมโตะ รวบรวมได้ถึงแปดตัวอย่างที่แตกต่างกัน หลังจากตัดเพื่อน เพื่อนร่วมงาน ผู้อยู่อาศัยภายในบ้านแล้ว พบลายนิ้วมือที่ไม่รู้จักถึงสามรอย ทำให้เจ้าหน้าที่เชื่อว่ารอยที่พบทั้งสามรอยเป็นรอยนิ้วมือของฆาตกร ต่อมาทีมสืบสวนได้จำกัดจำนวนร้านที่จำหน่ายของเล่นเฉพาะกลุ่มได้อย่างรวดเร็ว เมื่อตรวจสอบเกือบครบทุกร้าน โดยเหลือเพียงร้านเล็กๆแห่งหนึ่งห่างจากบ้านของมัตสึโมโตะประมาณหนึ่งกิโลเมตร เจ้าของร้านนี้กล่าวว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้เองมีลูกค้าเข้ามาซื้อของเหล่านี้จริง เขาจำลูกค้าคนนี้ได้อย่างชัดเจน เพราะดูเหมือนจะเป็นชาวต่างชาติ ตามคำอธิบายลูกค้าคนดังกล่าวมีอายุประมาณ ยี่สิบ ปี เจ้าของร้านยังกล่าวอีกว่ารายละเอียดที่ผิดปกติอีกอย่างหนึ่งคือของเล่นประเภทนี้มักจะซื้อโดยผู้ชายวัยกลางคนเขาไม่เคยเห็นใครที่อายุน้อยขนาดนี้ด้วยความสงสัยเจ้าของร้านได้ถามลูกค้าคนนี้ สองสาม คำถามและเจ้าของร้านสังเกตเห็นว่าภาษาญี่ปุ่นของเขาคนนี้ไม่ค่อยดีนักมีการออกเสียงที่ผิดและน้ำเสียงที่ผิดเจ้าของร้านคิดว่าลูกค้าคนนี้อาจเป็นคนเกาหลีหรือคนจีนแต่เจ้าของร้านบอกกับตำรวจอีกว่าบุคคลดังกล่าวดูเป็นคนอ่อนโยนไม่เหมือนฆาตกรแต่โชคดีที่ร้านขายของเล่นเล็กๆนี้มีกล้องวงจรปิดตำรวจจึงรีบนำภาพผู้ต้องสงสัยเผยแพร่ทางโทรทัศน์ทันทีหลังจากข้อมูลแพร่กระจายตำรวจได้รับสายมีสายจากนักเรียนคนหนึ่งแจ้งตำรวจว่าเขารู้จักผู้ต้องสงสัยคนนี้ตามรายงานชื่อของผู้ต้องสงสัยคือหวางเหลียงเขาเป็นนักเรียนในโรงเรียนสอนภาษาที่มีชื่อเสียงสำหรับนักเรียนต่างชาติในฟุกุโอกะภาษาญี่ปุ่นของหวางเหลียงไม่เก่งนักตำรวจจำได้ว่าเจ้าของร้านได้พูดถึงลูกค้าที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้ไม่เก่งมากและน่าจะเป็นชาวต่างชาติดังนั้นทีมสอบสวนจึงถือว่าหวางเหลียงเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งเนื่องจากผู้ก่อเหตุได้ทิ้ง ดี เอ็น เอ ไว้กับชิกะจากการเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ จึงสามารถระบุได้ว่าหวางเหลียงเป็นฆาตกรหรือไม่เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนประวัติผู้ต้องสงสัยอย่างรวดเร็วพวกเขาทราบจากโรงเรียนและเพื่อนๆบางคนว่าหวังเหลียงเป็นคนมาจากเมืองฉางชุนมณฑลจี้หลินประเทศจีนและเขาอายุเพียงสิบเก้าปีครอบครัวของเขาทำงานในธุรกิจการก่อสร้างเขามีฐานะการเงินดีพ่อแม่ของหวังเหลียงใช้เงินหลายแสนหยวนเพื่อส่งลูกชายไปเรียนต่อต่างประเทศโดยหวังเหลียงเคยอยู่ญี่ปุ่นมาก่อนหนึ่งปีแต่ผลการเรียนของเขาไม่ดีนักในตอนที่หวังเหลียงอยู่ที่ประเทศจีนหวังเหลียงเป็นคนเกเรเขาอยู่ในกลุ่มอันธพาลเมื่อเขายิ่งอยู่ห่างจากครอบครัวเขาก็ยิ่งกลายเป็นคนดื้อรั้นมากขึ้นหวังเหลียงเขาชอบมีเรื่องทะเลาะกับเพื่อนร่วมชั้นชาวจีนซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึงขั้นที่โรงเรียนออกคำเตือนและขู่ว่าจะไล่เขาออกจนกระทั่งในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสาม หวังเหลียงทะเลาะกับเพื่อนร่วมชั้นอีกครั้งส่งผลให้เขาถูกไล่ออกจากโรงเรียนสอนภาษาและวีซ่านักเรียนต่างชาติของเขาถูกยกเลิกทันทีตามกฎหมายของประเทศญี่ปุ่นหวังเหลียงไม่สามารถอยู่ในประเทศญี่ปุ่นได้อีกต่อไปหากไม่มีสถานะนักเรียนหวังเหลียงเขากลับไปที่ประเทศจีนโดยหวังเหลียงโกหกว่าเขากำลังเข้าเรียนที่โรงเรียนสอนภาษาอีกแห่งหนึ่งและเขาได้ขอเงินจากพ่อแม่มา หนึ่งแสนเก้าหมื่น หยวนหรือประมาณ แปดแสนแปดหมื่น บาทหวังเหลียงกลับมาที่ประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งในวันที่สิบมิถุนายนแต่เขาไม่ได้ลงทะเบียนเรียนในโรงเรียนใดๆเขาจึงไม่สามารถอยู่หอพักนักเรียนได้อีกหวังเหลียงได้ย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์กับเพื่อนของเขาชื่อหยางหนิงหลังจากรวบรวมข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตัดสินใจไปที่อพาร์ตเมนต์ของหยางหนิงแต่กลับพบว่าหวังเหลียงและหยางหนิงเพิ่งย้ายออกไปเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบบันทึกการเข้าเมืองสองวันหลังจากเกิดเหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี สอง พันสาม หวางเหลียงและหยางหนิงขึ้นเครื่องบินกลับไปที่ประเทศจีน เจ้าหน้าที่ได้ตั้งข้อสังเกตว่าหยางหนิงเขาไม่ได้ถูกไล่ออกจากโรงเรียนสอนภาษา แล้วทำไมหยางหนิงจึงไปอย่างกระทันหันกับหวางเหลียง เห็นได้ชัดว่าทั้งสองคนมีบางอย่างเกี่ยวข้องกัน รายละเอียดนี้ชี้ให้เห็นว่าหยางหนิงอาจเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับหวางเหลียง เจ้าหน้าที่เริ่มสืบสวนภูมิหลังของหยางหนิง พวกเขาพบว่าหยางหนิงเขามีอายุ ยี่สิบ ปี มาจากเมืองฉางชุน มณฑลจี้หลิน ประเทศจีนเหมือนกับหวางเหลียง แต่หยางหนิงมาจากครอบครัวที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ พ่อของเขาเป็นเจ้าหน้าที่ระดับกลางที่มีรายได้ไม่มากนักในขณะที่หวังเหลียงหนีเรียนบ่อยครั้ง แต่หยางหนิงทำงานในร้านเบอร์เกอร์เพื่อเลี้ยงตัวเอง ทั้งคู่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยอยู่ที่เมืองฉางชุนประเทศจีน และทั้งคู่ก็ยิ่งสนิทกันมากขึ้นหลังจากกลับมาพบกันอีกครั้งในประเทศญี่ปุ่น เพื่อนร่วมชั้นเรียนของพวกเขาเล่าว่าหวังเหลียงมักเป็นคนก่อปัญหา มักจะไปเที่ยวย่านโคมแดง และเข้าบาร์บ่อยๆ ซึ่งบาร์ดังกล่าวเป็นของพวกอันธพาลชาวจีนชาวจีนส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับพวกอันธพาลญี่ปุ่นที่ทำกิจกรรมผิดกฎหมายต่างๆ การสนิทกับคนเหล่านี้ทำให้หวังเหลียงแย่ลงอย่างไม่ต้องสงสัย ในตอนแรกหยางหนิงค่อนข้างซื่อสัตย์ เป็นคนใจดี แต่ไม่นานหยางหนิงเขาก็มีพฤติกรรมตามหวังเหลียง และกลายเป็นคนเกเร และรังแกนักเรียนคนอื่นๆ หยางหนิงยังหยุดงานหลายวันโดยเขาอ้างว่าเครียด แต่เขาแค่ไปปาร์ตี้กับหวังเหลียงเท่านั้น แม้ว่าทั้งคู่จะถูกมองว่าเป็นคนก่อปัญหาแต่นักเรียนชาวจีนส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าหวังเหลียงและหยางหนิงจะก่ออาชญากรรมร้ายแรงขนาดนี้ ต่อมาทีมสืบสวนดำเนินการรวบรวมเบาะแสที่อพาร์ตเมนต์เก่าของหยางหนิง เจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างเส้นผมและลายนิ้วมือจำนวนมากจากสิ่งของต่างๆภายในห้อง จากการเปรียบเทียบยืนยันว่า ดี เอ็น เอ ที่พบในเล็บของชิกะตรงกับทั้งหวังเหลียงและหยางหนิงนอกจากนี้ลายนิ้วมือจากอพาร์ตเมนต์ยังตรงกับลายนิ้วมือที่พบในที่เกิดเหตุ หลักฐานทั้งหมดชี้ไปที่หวังเหลียงและหยางหนิงในฐานะฆาตกร ในขณะที่เจ้าหน้าที่ขอความช่วยเหลือจากทางการประเทศจีนในการสืบสวนและจับกุมหวังเหลียงและหยางหนิงที่หลบหนีไปยังบ้านเกิดของพวกเขา เจ้าหน้าที่สืบสวนยังคงค้นหาฆาตกรคนที่สามต่อไป เนื่องจากเจ้าหน้าที่พบ ดี เอ็น เอ ทั้งหมดสามคน ต้องมีผู้สมรู้ร่วมคิดอีกหนึ่งคนเจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มตรวจสอบบุคคลที่มีความใกล้ชิดกับหวังเหลียงและหยางหนิงได้อย่างรวดเร็ว เขาเป็นนักเรียนต่างชาติที่มาจากประเทศจีนเหมือนกัน จากมณฑลเหอหนานเขาชื่อเหวยเหวย เหวยเหวยมีอายุ ยี่สิบสี่ ปี เขาค่อนข้างแตกต่างจากหวังเหลียงและหยางหนิง ครอบครัวของเขาร่ำรวยเป็นเจ้าของโรงงานที่มีชื่อเสียง ผลการเรียนของเขาอยู่ในระดับปานกลาง หลังจากที่เขาเข้ารับใช้ชาติครอบครัวก็ได้จัดเตรียมให้เขาไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ถึงแม้ว่าเขาจะเรียนไม่ค่อยเก่ง แต่เหวยเหวยค่อนข้างจริงจังกับการเรียน เพื่อนร่วมชั้นเล่าว่า ถึงแม้ว่าภาษาญี่ปุ่นของเขาไม่ค่อยเก่ง แต่เขาก็ไม่เคยหนีเรียนหรือออกก่อนเวลา แต่ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เหวยเหวยขาดเรียนติดต่อกันหลายวัน เมื่อครูติดต่อมา เขามักอ้างเหตุผลต่างๆ เช่นป่วย ทำงานพาร์ทไทม์ หรือแม้กระทั่งสุขภาพจิตไม่ดี เพื่อนร่วมชั้นยังเล่าอีกว่าเหวยเหวยเริ่มสนิทสนมกับเพื่อนร่วมชาติอย่างหวังเหลียงและหยางหนิงเหวยเหวยชอบศิลปะการต่อสู้ระหว่างรับราชการเหวยเหวยเขาชนะการแข่งขันระดับจังหวัดหลายรายการหวังเหลียงเขาชอบทะเลาะวิวาทแต่ไม่สามารถชนะได้หวังเหลียงจึงขอให้เหวยเหวยสอนศิลปะการป้องกันตัวให้กับเขาทั้งสามคนมักไปเที่ยวบาร์ที่เจ้าของเป็นกลุ่มอาชญากรชาวจีนและเมื่อไม่นานมานี้ครอบครัวของเหวยเหวยต้องประสบปัญหาความไม่มั่นคงทางการเงินเขาเปลี่ยนจากคนร่ำรวยมาเป็นคนธรรมดาซึ่งเขาไม่สามารถยอมรับได้ทำให้เขาต้องไปเที่ยวที่บาร์เพื่อบรรเทาความโศกเศร้าตามคำบอกเล่าของนักเรียนชาวจีนในเดือนมีนาคมปี สองพันสาม เมื่อพวกเขาออกจากร้านอินเทอร์เน็ตเหวยเหวยและเพื่อนได้ปล้นเงินจำนวน สองแสนหกหมื่น เยนผู้เสียหายรู้จักเหวยเหวยแต่ไม่ได้แจ้งความเพราะกลัวถูกแก้แค้นไม่นานก่อนเกิดเหตุการณ์กับครอบครัวมัตสึโมโตะนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่สนิทกับเหวยเหวยโทรแจ้งตำรวจท้องที่โดยอ้างว่าเหวยเหวยทำร้ายร่างกายเธออย่างโหดร้ายเพียงเรื่องเล็กน้อยเจ้าหน้าที่สืบสวนเชื่อว่าเหวยเหวยน่าจะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับหยางหนิงและหวังเหลียงเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบพบว่าเหวยเหวยไม่มีบันทึกการออกนอกประเทศเขายังอยู่ภายในประเทศญี่ปุ่นรัฐบาลญี่ปุ่นออกคำสั่งห้ามออกนอกประเทศเจ้าหน้าที่เริ่มติดตามตัวผู้ต้องสงสัยอย่างไรก็ตามเหวยเหวยหลบหนีออกจากบ้านของเขาและหายตัวไปต่อมาในเดือนสิงหาคมสองเดือนหลังเกิดเหตุเหวยเหวยกำลังซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อภายในสนามบินเหวยเหวยได้โต้เถียงกับเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับปัญหาการชำระเงินตำรวจสายตรวจสังเกตเห็นการโต้เถียงและเข้าไประงับเหตุขณะนั้นเหวยเหวยรีบวิ่งหนีทันทีตำรวจส่งสัญญาณเพื่อขอกำลังเสริมในการจับกุมเขาในที่สุดเขาก็ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเจ้าหน้าที่พบตั๋วเครื่องบินกำหนดออกเดินทางในอีกหนึ่งชั่วโมงเที่ยวบินมุ่งหน้าไปสู่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนหลังจากถูกจับกุมเขายังคงนิ่งเงียบและปฏิเสธที่จะตอบคำถามใดๆเพื่อให้เขาพูดตำรวจจึงทำการตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อเปรียบเทียบในที่สุดก็ยืนยันว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการฆาตกรรมชิกะเนื่องจากหวังเหลียงและหยางหนิงยังไม่ได้ถูกจับกุมเหวยเหวยเขายังคงนิ่งเงียบทำให้ยากต่อการระบุว่าใครคือผู้วางแผนทางการญี่ปุ่นหวังว่าตำรวจที่ประเทศจีนจะจับกุมหวังเหลียงและหยางหนิงได้โดยเร็วที่สุดซึ่งในเวลานั้นสื่อญี่ปุ่นมีทัศนคติแง่ร้ายเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขาเชื่อว่าการบังคับใช้กฎหมายของประเทศจีนไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรและเนื่องจากหวังเหลียงและหยางหนิงได้หนีออกนอกประเทศพวกเขาจะซ่อนตัวภายใต้ตัวตนปลอมอย่างแน่นอนซึ่งอาจต้องใช้เวลานานหลายปีกว่าจะจับกุมได้แต่ไม่นานหลังจากนั้นต้องทำให้สื่อญี่ปุ่นประหลาดใจผู้ต้องสงสัยถูกจับกุมในประเทศจีนสองเดือนหลังจากการหลบหนีมีชายคนหนึ่งรายงานต่อตำรวจจีนว่าเพื่อนร่วมงานคนใหม่ของเขามีเงินฟุ่มเฟือยโอ้อวดในระหว่างที่มีอาการมึนเมาเขาอ้างว่าได้ก่ออาชญากรรมร้ายแรงเมื่อถูกนำตัวมาที่สถานีตำรวจชายคนดังกล่าวแสดงอาการวิตกกังวลทันทีเขาล้มลงเมื่อเห็นตำรวจและเขาได้ถามซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกี่ยวกับนโยบายผ่อนปรนโทษสำหรับการสารภาพหลังจากที่เขาได้รับสัญญาว่าโทษจะเบาลงสำหรับการให้ความร่วมมือ ชายหนุ่มคนนั้นยอมรับว่าเขาคือหวางเหลียง หลังจากการเปรียบเทียบลายนิ้วมือ ตำรวจยืนยันว่าผู้ต้องสงสัยคนนี้คือหวางเหลียงจริงๆ หวางเหลียงเปิดเผยที่อยู่ของผู้สมรู้ร่วมคิดอย่างสมัครใจ หยางหนิงถูกจับกุมตัวได้อย่างรวดเร็ว ต่อมาเหวยเหวยรู้ว่าทั้งสองคนถูกจับกุมในประเทศจีนแล้ว เหวยเหวยก็เริ่มสารภาพความผิดของตัวเอง เขาเล่าว่าในวันหนึ่งที่เขาเดินไปตามท้องถนน เขาได้พบหวังเหลียงและหยางหนิง โดยรู้ว่าเพื่อนๆของเขาเคยทำเรื่องเลวร้าย โดยหวังเหลียงและหยางหนิงเล่าให้เขาฟังว่าพวกเขามักขโมยเงินและสิ่งของของเพื่อนร่วมหอพักและเขายังไม่เคยถูกจับได้เป็นในช่วงเดียวกันกับที่เหวยเหวยได้รับข่าวจากครอบครัวเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเงินที่แย่ลง สิ่งนี้กระตุ้นให้เขาอยากหางานทำและลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เมื่อหวังเหลียงกับหยางหนิงรู้ถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายของเหวยเหวย หวังเหลียงกับหยางหนิงตัดสินใจช่วยเขา โดยหวังเหลียงกับหยางหนิงพาเหวยเหวยไปที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่หยางหนิงเคยทำงานอยู่พวกเขาทิ้งเหวยเหวยไว้ด้านนอก ในขณะที่พวกเขาเข้าไปปล้นเงินจำนวน สองล้านสามแสน เยน หรือประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท หลังจากประสบความสำเร็จในครั้งนี้ หวังเหลียงกับหยางหนิงให้เงิน เจ็ดแสน เยนกับเหวยเหวย พวกเขาทั้งคู่แบ่งเงินแบบไม่เห็นแก่ตัว เหวยเหวยพบว่าการขโมยเป็นเรื่องง่ายและความเสี่ยงต่ำ เหวยเหวยจึงตัดสินใจร่วมมือกับพวกเขา ในคืนถัดมาภายใต้การชี้นำของหวังเหลียงกับหยางหนิง เหวยเหวยแอบเข้าไปในโรงเรียน เขาแอบเข้าไปในห้องพักครูเขาได้เงินมาจำนวน ห้าหมื่น เยน แม้ว่า ห้าหมื่น เยนจะไม่ใช่จำนวนเงินที่เยอะก็ตาม แต่สิ่งนี้มันทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น เหวยเหวยเริ่มมีวิธีการที่รุนแรงมากขึ้น เขาใช้โทรศัพท์มือถือของคนอื่นเพื่อหลอกลวง บุกเข้าไปภายในบ้านของเพื่อนร่วมชาติเพื่อขโมยของมีค่า และแม้กระทั่งทำร้ายเพื่อนร่วมชั้นผู้หญิง การปล้นและการทำร้ายร่างกายกลายเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับเหวยเหวย แม้ว่าจะถูกคุมขังเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ในคดีทำร้ายร่างกายก็ตาม ภายในหกเดือนเขาเปลี่ยนจากนักเรียนที่จริงจังกลายเป็นอาชญากรมืออาชีพ ต่อมาหวางเหลียงและหยางหนิงเข้าหาเหวยเหวยด้วยข้อเสนอที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่านั้น พวกเขาจะปล้นคนในท้องถิ่นที่ร่ำรวย และจะเอาเงินที่ได้ไปใช้ชีวิตที่มีความสุขตลอดชีวิต เมื่อได้ยินสิ่งนี้เขาตกลงโดยไม่ลังเล พวกเขาไม่รู้ว่าใครคือคนที่ร่ำรวย พวกเขาจะสังเกตเป้าหมายที่ขับรถหรู หรืออาศัยที่บ้านหลังใหญ่ หากพวกนั้นมีทั้งสองอย่าง พวกเขาจะต้องร่ำรวยอย่างแน่นอน ต่อมาพวกเขาพบชายคนหนึ่งชื่อชินจิโร่มัตสึโมโตะ ชินจิโร่ขับรถ เมอร์เซเดส-เบนซ์ ระดับ high-end และเขาอาศัยอยู่ในบ้านเดี่ยวสองชั้น หลังจากเฝ้าติดตามไปเวลาหนึ่งสัปดาห์ พวกเขาก็รู้ตารางเวลาของครอบครัวมัตสึโมโตะ และครอบครัวมัตสึโมโตะมีสมาชิกทั้งหมดสี่คน ประกอบด้วยชินจิโร่ ภรรยาของเขา และลูกสองคนของพวกเขา โดยในตอนกลางวัน ชินจิโร่และภรรยาของเขาจะไปทำงาน ลูกๆของพวกเขาจะไปโรงเรียน และชินจิโร่จะกลับบ้านดึกทุกวัน โดยในคืนวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี สอง พันสาม พวกเขาทั้งสามคนได้ซื้อมีดสั้น กุญแจมือ ดัมเบล และสิ่งของอื่นๆ จากนั้นพวกเขาก็มุ่งหน้าไปที่บ้านของชินจิโร่มาซึโมโตะ พวกเขาบุกเข้าไปทางหน้าต่างและพบว่าเด็กทั้งสองคนกำลังนอนหลับอย่างสบายที่ชั้นสอง ในขณะที่ชิกะกำลังอยู่ในห้องน้ำที่ชั้นล่าง พวกเขาทำร้ายชิกะ ลูกชายและลูกสาว ขณะที่พวกเขากำลังค้นของมีค่า ชินจิโร่กลับมาพอดี พวกเขาได้ยินเสียงรถกำลังจอดอยู่หน้าบ้าน พวกเขาซ่อนอยู่หลังประตู ทันทีที่ชินจิโร่เปิดประตู พวกเขาก็ได้ทำร้ายชินจิโร่ หลังจากค้นบ้านอย่างละเอียด พวกเขาพบเงินเพียง สี่หมื่น เยนเท่านั้น เงินจำนวนนี้ไม่เพียงพอที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินด้วยซ้ำ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับกุม เหวยเหวย หวางเหลียงและหยางหนิงเริ่มทำลายหลักฐาน พวกเขาทำความสะอาดบ้านและกำจัดครอบครัวมัตสึโมโตะ วันรุ่งขึ้นหลังเกิดเหตุ ตำรวจได้ประกาศรายละเอียดของคดี พวกเขาเห็นข่าวและรู้สึกหวาดกลัว พวกเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป พวกเขาจึงหารือถึงแผนการหลบหนีกลับประเทศของพวกเขา อย่างไรก็ตาม เหวยเหวยกล่าวว่าเขารู้สึกละอายใจเกินกว่าจะกลับบ้าน นอกจากนี้เหวยเหวยยังมีความเข้าใจกฎหมายไม่ดีนัก เขาเชื่อว่าแม้จะถูกจับได้เขาก็ไม่ต้องเผชิญกับโทษประหารชีวิต ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจใช้ชีวิตต่อที่ประเทศญี่ปุ่นต่อมาในปี สองพันห้า หยางหนิงถูกตัดสินประหารชีวิตและต้องรับโทษทันที หวางเหลียงได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตจากความร่วมมือกับตำรวจในการจับกุมหยางหนิง ในศาลเหวยเหวยอ้างว่าเขาแค่ช่วยเหลือเพื่อนของเขาและไม่มีเจตนาจะปล้นหรือฆาตกรรม เหวยเหวยยื่นอุทธรณ์สองครั้ง แต่ศาลปฏิเสธคำอุทธรณ์ทั้งสองครั้ง โดยศาลระบุว่าอาชญากรรมนั้นร้ายแรงมากจนแยกแยะไม่ออกจากผู้วางแผนหลักเหวยเหวยถูกตัดสินประหารชีวิต แต่เขาไม่ได้รับโทษทันทีเหมือนหยางหนิง เนื่องจากการประหารชีวิตในประเทศญี่ปุ่นจำเป็นต้องมีลายเซ็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และรัฐมนตรีจะลงนามคำสั่งเพียงหนึ่งหรือสองฉบับต่อปี ดังนั้นผู้ที่ถูกตัดสินต้องรอคิว ในขณะที่เหวยเหวยถูกตัดสินโทษ มีคนมากกว่า ยี่สิบ คนอยู่ก่อนหน้าเขา ในที่สุดเหวยเหวยต้องรอนานถึง สิบหก ปี เขาถูกประหารชีวิตในช่วงต้นปี สองพันสิบเก้า ก่อนเสียชีวิต เหวยเหวยได้ทิ้งจดหมายไว้ให้ครอบครัวของเขา โดยมีคำเดียวว่าเสียใจ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับคดีนี้กันบ้างคะ เพื่อนๆสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก่อนจะจากการรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้กับคลิปนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ